สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งแรกกันยายนมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวรายเดือนนะคะ โดยรอบนี้ก็จะมีทั้งดาวการเงินที่โคจรย้ายด้วยสำหรับชาวมีนนะคะ ในภาพรวมสามเรื่องนะที่สรุปมาให้มีอย่างไรบ้างไปรับฟังกันได้ หากสนใจเรื่องเกี่ยวกับการตีความดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์ ฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ ดาวในช่วงครึ่งแรกกันยายนมีกำหนดการย้ายของดวงดาวหลายดวงนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะก็จะเป็นการย้ายของดาวพุธนะคะหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยดาวอังคารและดาวพระเกตนะไปย้ายไล่เลี่ยกันในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสาม นะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ ถือว่าดาวที่ยังคงค้างมาจากเดือนที่แล้วนะก็คือดาวศุกร์ที่ยังคงเป็นราชาโชค โดยดาวศุกร์ยังคงอยู่ในภพเรือนปุตตะของชาวมีนนะคะ ส่งผลในข้อที่หนึ่งโชคดีตรงนี้มักได้มาจากเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมนะคะ การมีคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะ จากเดิมก็อาจจะมีปัญหาเชิงสังคมบ้าง แต่ช่วงนี้ถือว่า บรรยากาศรอบตัวนะมักเจอคนที่ดีขึ้นกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพบปะเจอเพื่อนเก่านะ หรือการได้รับความเกื้อหนุนบางอย่างกับการทำงานกลุ่มทีมนะคะ ช่วงนี้ดาวศุกร์เป็นราชาโชคในภพเรือนเรื่องสิ่งใหม่การริเริ่มนะ เรียกว่าชาวมีนนะคะ มีโอกาสดีขึ้นกับเรื่องงานนะ บางครั้งเป็นการพูดคุยการแนะนำการงานมาจากเรื่องเพื่อนๆ มีโปรเจกต์โครงการไอเดียอะไรใหม่ๆในสมองนะคะ หรือช่วงนี้ เป็นช่วงที่มีโชคดีกับเรื่องลูกหลานบริวารคนต่างวัยนะคะอาจหมายถึงการเพิ่มพูนบางอย่างได้เนื่องจากคำว่า ราชาโชคในภพปุตตะนะคะ มันก็คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะ เรียกว่าเป็นการเพิ่มพูนในเชิงภาระเลี้ยงดูก็ได้ เช่นบางท่านก่อเกิดสมาชิกใหม่ในครัวเรือนนะคะ ได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมหรือว่าคนที่เราอุปการะส่งเสียช่วงนี้ทำให้เราก่อเกิดกำลังใจนะ ให้ไปต่อให้หาเงินต่อได้นะ เนื่องจากความเป็นโชคดีในภพเรือนนี้นะคะสำหรับดาวศุกร์เนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะ แล้วไปอยู่ในเรื่องปุตตะนะ เรียกว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เช่นช่วงนี้บางอย่างเนี่ยมีลักษณะเปลี่ยนผ่านนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเรียนนะคะ ชีวิตประจำวันมีการเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่ค้างคายืดเยื้อมีอุปสรรคมีสภาวะจบลงสิ้นสุดอะไรก็ได้นะ แล้วก็ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ รวมไปถึงการทำงานประเภทเป็นโปรเจกต์เป็นฟรีแลนซ์ต่างๆ ช่วงนี้เป็นได้ที่จะปิดจบการงานเก่าไปได้นะคะ แล้วก็มีงานใหม่เข้ามาด้วยนะ เนื่องจากเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านหลายสิ่งของชาวมีนที่เป็นราชาโชคนะคะสำหรับโชคดีนะคะ ก็มีด้วยเหมือนกันเนื่องจากภพเรือนนี้ก็คือการมีโชคฟลุกนะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการมีเรื่องที่ลงทุนน้อยแล้วได้เงินมากนะคะ เป็นจังหวะที่การใช้โชคใช้ดวงเกิดขึ้นนะ เนื่องจากดาวศุกร์นะคะ เป็นราชาโชคก็คือความหมายเรื่องเงินสดนะคะ อาหารการกินของใช้ของสวยงาม สิ่งที่อยากได้นะ หรือแม้แต่การได้ข้าวของที่เป็นไฮเทคเทคโนโลยีนะคะ สิ่งที่ใฝ่ฝันเล็งไว้นานแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นได้ที่จะมีโปรโมชั่นแปลกๆ หรือมีลาภผลเป็นการเงินเข้ามา เราก็เอาไปเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์มาทำมากินนะคะ ส่งผลเรื่องเสน่ห์นิยมโดยเฉพาะคนต่างวัยได้นะ ช่วงนี้เป็นได้ที่ชาวมีนนะคะ มีคนต่างวัยมาป้วนเปี้ยนรอบตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ หรือบางท่านคลุกคลีอยู่กับเรื่องเด็กเยาวชนมากขึ้นนะ หรือแม้แต่เรื่องของการก่อเกิดความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ซึ่งก็หมายถึง การเจอคนที่มีโลกทัศน์แตกต่างต่างวัยนะหรือแม้แต่การคบหาเชิงความรักก็เป็นได้นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นกำหนดการย้ายดาวพุธ สิบเอ็ด กันยายนดาวพุธจะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาชาวมีนนะด้วยมาตรฐานที่เรียกว่ามหาอุดและเกษตราธิบดีนะคะโดยดาวพุธของชาวมีนจะเป็นเรื่องครอบครัวนะคะเรื่องคู่ครองเรื่องคู่สัญญาหรือคู่กรณีได้เช่นกันส่งผลให้ชาวมีนนะคะมีลักษณะ กิจกรรมนะที่กระตุ้นให้เรามีความแอคทีฟมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องติดต่อสื่อสารนะคะมีเหตุต้องยื่นเรื่องนะหรือเกี่ยวข้องกับการใช้ข้อมูลข่าวสารที่มากที่เยอะด้วยเนื่องจากดาวพุธเนี่ยเป็นมหาอุดซึ่งแปลทางดวงดาวก็คือเยอะแยะมากมายเป็นพิเศษนะคะดังนั้นมันหมายถึงภารกิจของชาวมีนที่เกี่ยวข้องกับการจัดเรียงข้อมูลก็ได้บางท่านก็อยู่ในช่วงที่เกี่ยวข้องกับเอกสารข้อมูลจำนวนมากนะหรือว่ามีเหตุต้องติดต่อสื่อสารบ่อยขึ้นเนื่องจากอยู่ในช่วงเสนองานนะคะติดต่อเจรจาหรือแม้แต่เรื่องการไกล่เกลี่ยแก้ปัญหาเจรจาประนีประนอมต่างๆนะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับดาวพุธเนี่ยเป็นเรื่องของครัวเรือนด้วยนะช่วงนี้เป็นได้ที่ชาวมีนจะมีภารกิจเกี่ยวข้องกับคู่ครองค่อนข้างมากนะคะบางทีก็เป็นการอาศัยไหว้วานนะคะภารกิจเกี่ยวข้องกันเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุระก็ได้หรือบางท่านก็คือทำกิจกรรมการงานหาเงินหาผลประโยชน์ร่วมกันนะคะเรียกว่ากิจกรรมของชาวมีนช่วงนี้จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคู่ครองเยอะนะเนื่องจากเป็นทั้งมหาอุดและเกษตราธิบดีนะคะถือว่าดาวพุธก็จะนำมาทั้งเรื่องผู้อุปถัมภ์นะคะการติดต่อภารกิจการงานซึ่งก็หมายถึงการได้เงินก็ได้หรือบางครั้งก็เป็นการติดต่อช่วยเหลือหรือทำเรื่องราวบางอย่างแก้ไขปัญหาครัวเรือนนะคะสำหรับดาวพุธตรงนี้นะคะก็ถือว่าให้ประโยชน์กับชาวมีนนะแต่ใครที่มีดาวราหูทับลัคนาในพื้นดวงนะคะก็ถือว่าจะได้รับไปในเชิงอุปสรรคเนื่องจากดาวพุธจะเป็นคู่ศัตรูกับราหูตลอดช่วงเวลาที่เป็นมหาอุดนี้นะคะดังนั้นจะมีชาวมีนบางส่วนนะคะที่จะมีปัญหาหรือว่ามีภารกิจเรื่องข้อตกลงนะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังเชิงคู่กรณีเป็นพิเศษนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นช่วงที่ดาวอังคารและดาวพระเกตย้ายไล่เลี่ยกัน สิบสอง และ สิบสาม กันยายนสำหรับดาวอังคารเป็นเรื่องเงินนะก็ถือว่าเป็นการขยับย้ายจากเดิมที่เป็นมหาจักรนะคะย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะด้วยกำลังเป็นประนะช่วงนี้ถือว่าอาจไปกระตุ้นภพเรือนมรณะนะคะก็คือรายจ่ายนะแต่ดีว่ากำลังทางดวงดาวเป็นประทำให้ชาวมีนนะคะรายจ่ายก็จะเป็นลักษณะยิบย่อยนะคะที่ผ่านมาหากเป็นรายจ่ายใหญ่ๆนะมีเรื่องให้ต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยนะคะช่วงนี้ก็ถือว่า ได้จ่ายไปหลายสิ่งแล้วนะทำให้เป็นช่วงที่ควบคุมรายจ่ายได้ดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามดาวการเงินที่เป็นประในภพมรณะก็จะส่งผลกับรายได้รายรับประเภทลูกย่อยนะช่วงนี้เป็นได้ที่จะมีเงินที่ผ่านมาผ่านไปนะคะโชคลาภแบบไม่แน่นอนหรือการเงินนะคะมาไวไปไวเหมือนกันนะแต่มาในลักษณะลูกย่อยนะคะนอกจากนี้เมื่อดาวการเงินมีกำลัง เป็นประเรียกว่าไม่ค่อยแน่นอนนะทำให้เรื่องเงินทองของชาวมีนช่วงนี้นะคะต้องไปเน้นอะไรที่ราคาไม่แพงนะเนื่องจากกำลังทางดวงดาวลดลงโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะโดยในภพเรือนมรณะนะคะก็เป็นความหมายเรื่องเงินทางไกลเงินต่างชาติต่างภาษาช่วงนี้ถือได้ว่าเงินลูกย่อยก็มีมาเรื่อยๆนะคะในขณะอาจจะไปโดดเด่นเรื่องโชคฟลุกโชคเฮงบางอย่างนะคะบางครั้งคิดว่าไม่น่าจะไหวแต่ก็มีตัวช่วยเข้ามาเรียกว่า ในช่วงนี้นะคะต้องอาศัยดาวศุกร์ราชาโชคนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการขายไอเดียเรื่องจังหวะฟลุกนะคะหรือการประมูลแย่งชิงแข่งขันที่บางครั้งก็ได้มาด้วยสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะคะวันที่สิบสามกันยานะคะดาวพระเกตุจากเดิมกระตุ้นเรื่องครอบครัวสินทรัพย์นะคะย้ายเข้าสู่ภพเรือนเพื่อนสังคมไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูส่งผลให้ชาวมีนนะคะก็จะมีดาวกระตุ้นเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมพี่น้องนะโดยเฉพาะเป็นช่วงที่อาจจะเกี่ยวข้องงานสัมมนานะคะเกี่ยวข้องกับการทำงานกลุ่มทีมหรือมีเหตุเข้างานสังคมประเภทงานบุญงานบวชงานแต่งก็ได้นะโดยไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะดังนั้นจะมีลักษณะการเดินทางด่วนปุบปับฉับพลันนะคะเป็นช่วงที่มีภารกิจเพื่อนฝูงสังคมนะที่ชาวมีนไปเกี่ยวข้องนะคะนอกจากนี้โดดเด่นกับเรื่องเพื่อนต่างชาติต่างภาษาได้การเข้าสังคมประเภทแปลกๆนะคะหรือช่วงนี้ก่อเกิดผู้ที่มีความสนใจร่วมกันฟอร์มตัวกันขึ้นมาเพื่อทำงานทำภารกิจต่างๆก็เป็นได้สำหรับดาวพระเกตุจะอยู่กระตุ้นเรื่องราวเชิงสังคมกับชาวมีนไปเป็นหลักเดือนนะคะถือว่าช่วงนี้ในช่วงที่จังหวะดาวศุกร์เป็นราชาโชคนะเราก็จะเจอคนดีๆนะคะพบปะพบเจอก็มีเรื่องเกื้อหนุนพัฒนาต่อยอดปรึกษาหารือได้แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนอริทำให้ชาวมีนนะคะต้องระวังการคบหาเรียกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังบรรยากาศสังคมมันก็อาจจะแตกต่างจากครึ่งเดือนแรกนะคะสำหรับเรื่องราวเชิงสุขภาพนะคะชาวมีนช่วงนี้เมื่อดาวอังคารเข้าภพเรือนมรณะนะคะเรี่ยวแรงกำลังความขยันขันแข็งนะมันก็จะแปลเปลี่ยนไปเนื่องจากกำลังของดาวอังคารก็เป็นประด้วยนะทำให้ เหนื่อยง่ายได้นะช่วงนี้บางครั้งก็อยู่ในสภาวะอยากพักผ่อนนะคะอยากปลีกวิเวกอยากทำอะไรเงียบๆแล้วก็อาจจะหมายถึงการอยู่ในสภาวะพักฟื้นนะคะฟื้นฟูร่างกายบางอย่างเรียกว่าหยุดพักบางอย่างไว้เพื่อเราไปฟื้นฟูสภาพร่างกายจิตใจให้แข็งแรงดีขึ้นนะคะเป็นช่วงที่ชาวมีนนะคะจะต้องใช้การสื่อสารมากขึ้นโดยเฉพาะหลังวันที่สิบเอ็ดนะคะถือว่าหากดาวศุกร์ดีนะก็คือทำให้เราพูดอะไรมันก็มีคนเห็นด้วยนะคะหรือว่าการสื่อสารราบรื่นในขณะเดียวกัน ดาวศุกร์ก็จะโคจรย้ายครึ่งเดือนหลังไปเข้าสู่ภพเรือนอริ คำพูดต่างๆมันก็ต้องระวังด้วยดังนั้นก็ให้ข้อมูลไว้ก่อนเลยว่าจะพูดจะติดต่อสื่อสารใดๆนะคะก็ขอให้รอบคอบดูให้ดีนะคะใครที่ทำงานนะคะแล้วต้องไปเกี่ยวข้องกับข้อมูลเชิงลิขสิทธิ์นะคะอะไรที่เป็นของคนอื่นหรือบางครั้งรู้เท่าไม่ถึงการช่วงนี้ต้องระวังด้วยเหมือนกันเพราะความพลิกผันของดวงดาวเกิดขึ้นได้จากดาวพุธที่มีกำลังแรงนะคะ ก็ขอให้ชาวมีนนะคะได้มีดวงชะตาราบรื่นขึ้นในช่วงนี้นะคะสิ่งใดที่เป็นข้อเตือนใจนะคะก็ระมัดระวังไว้ไม่เกิดขึ้นก็คือดีที่สุดกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ